ไปเติมน้ำมันรถ
ค่ะกับสวัสดีค่ะ
โอ้ยปูเอ้ยสินะคะจะไปทางใดกะหาลูกกันเดินลูกอยากไปสนอกมาบอกทางลูกแหน่
สวัสดีเอฟซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ
บ่เคยมาเขตนี้ ตั้งอยากมาตั้งแต่เลขออกตอนที่เพิ่นบอกกันสามเก้า
ค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็ตามแม่ครูหอมหวน ค่ะ ที่เพิ่นพาเอฟ
กลับมาแล้วกลับมาได้หลายมื้อแล้วก็มา
ซีสายบุญ ที่เดินทางมาจากทางไกลเนาะค่ะเนาะ
มาเฮ็ดเพราะว่า
ค่ะ
เฮ็ดบัตรแรงงานนะมาตรวจสุขภาพอยู่
มาส้ม วัดปู่เททองค่ะ
อยู่สว่าง บัดนี้ตรวจทั้งตรวจโควิดตรวจอหย่างแล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยอันนี่แหละ
ค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะองค์พระสังกัจจายค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อมีตัวดีตัวโชคตัวมันต้อนรับปีใหม่ค่ะ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแตงโมก็ได้ ส่องให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เพื่อองค์ปู่สังกัจจายให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากบูชา เหรียญองค์ปู่พระสังกัจจายเนาะค่ะเนาะค่ะ เบอร์โทรแตงโมก็สิร้อยไว้หน้าคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ สั่งจองเลยค่ะ มีจำนวนจำกัดค่ะ เอฟ ซี สายบุญ ท่านใดสนใจก็ ทักแชท add ไลน์มาได้เนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าองค์ปู่ ไอออกมาบ่หลายเหรียญค่ะ ค่ะจังไดแตงโมพารวยก็สิ พาชม บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
เอาใส่ละเสียเอาตรงไหนละเสีย เสียไม่โดนมาเหรอ เสียไม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องเจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดปู่เททองนะคะ
โอ้
อ้าวเป็นอะไรเหรอเจ๊แตงโม
สะดุดแล้ว
โอ้เจ๊แตงโมสงสัยจะได้รางวัลใหญ่ค่ะแม่ครู
สะดุดเลย
เจ๊แตงโมสงสัยจะได้รางวัลใหญ่ ทั่ว
อ่ะนี่ก็
เจ๊แตงโม
เดี๋ยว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 ครับอ่านก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเนาะที่สามารถติดตามทางช่องเจี๊ยบหนึ่งหกหา
เอา อันมืดเลย
แม่นบ่
Channel ด้วยค่ะเด้อ
เออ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 มาแล้ว
อันนี้อยู่ที่วัดปู่เททองนะคะ
ได้ได้บ่ทุกคนบ่
ได้ไหมผมหนึ่งสองสาม
ก็ มา เบิ่งโอ้เครื่องเครื่องไปไลฟ์
เอาอีกห้าวะ
เออเอาถ่ายเพียงเลย
ค่ะ นั่นน่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่นน่ะก็
อืมอ่ะ
ได้แล้วด้วย
อายุใส่นอนี่อยู่บ้านแฮด แม่แก้วบ้านแฮดรักสิเด้อเนี่ย
แต่ว่าคันคันแม่สิมาน่ะ
ไม่แก่
มานำพวกหนูก็ได้วันที่หก
เป็นโฆษณา
เอาเบอร์กันไว้
แต่ว่า
เออ
จ้ะ
แต่ว่า
อืม
หนูอยู่
โอ้ดูหน้าไปนั่งหมอบ
ช่วงโรงพยาบาล แม่แม่อยู่ไกล
ข้างนอกเป็นเฮ็ดค่ะ
โอ้แม่
ก็
โอ้เลื่อยเลื่อยมาอีกยุคแก้แก้มันไฟอีกแหม
อยู่รอพันไทยพุ่น
เออ
แม่น ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันก็คือ
บ่แม่นแล้ว
เออ
แม่น
เอาหน้ากล้องมา
มันเยอะไง
โอ้ยแม่ว่าแฮงว่าแฮงจมเนาะโอ้ยสั่งมาอยู่ใกล้ๆแท้เนาะไปนอนแช่อยู่พุ่นล่ะ
สิได้ไปแซ่มานั่นว่าติ
จ้า แม่เป็นคนมามวนซะแล้ว แต่ที่มาหาผู้โดนแล้วก็ได้มาจากเทียก็บ่ได้มาเพราะว่ารอน้อง
คือกัน
หมู่คุณฟอดอยู่พี่เราก็ฟอดอยู่พุ่นแล้วว่า
ว่าไลฟ์สด สองเคียงสามเคียงซะติ
ม่วนหลายว่าติเปิดเคียงขึ้นม่วนหลายติ
เอา อันเปิด YouTube ไว้ทั้งพี่ป้อนอ่ะป้อนอยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกเด้อแม่ปู ปูลูกป้อนอยู่พี่ดอกเด้อ
เพิ่นน่ะเพิ่นกำลังลงสีบัดนี้งามปานยังเนาะค่ะ
ลูกสาวว่า ลูกสาวว่ามาเป็นไห้แต่ไม่ใช่แก้วลูกสาวว่า
อันก็เป็นพื้นที่ในโบสถ์เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างอยู่ค่ะในโบสถ์ก็เหลืออีกหลายอย่าง
อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดไปซั่นแหล้วเพิ่นลง
โอ้ยสาธุให้ผู้ขาเนี่ยมี
ค่ะ
เพิ่นกำลังเร่ง
บุญได้มาสร้างมา
ก็สิบัดนี้อันนี้เป็น
ซอยในเด้
กระเบื้อง
ทรง
อ
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะกระเบื้องก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ลงสี เพิ่นสิลงอยู่
กลับไปนี่ให้ได้หลายก็เก่านี่เด้ออย่าใส่ได้ร้อยยี่สิบก็เก่า
บ่หาเรายังไงอยู่ในเพิ่นว่า
มีโดนเรื่องที่แม่ว่า
ค่ะ
แต่ว่า
เพิ่น
กะกะว่าผิดดอก
เพิ่นก็เรียกว่ามันสิเข้ากับอันนี้ว่าซั่น
ได้ยินบ่แม่ครู ปูแล้วก็ว่าผิดดอกเพราะว่าขอแล้วแค่ว่า
ค่ะ ส่วนองค์ปู่ทองอยู่ท้ององค์ปู่พญานาคนี่เอฟ
ขอบ่ให้เหมารถเพิ่นแน่
ซี
จ้า
แล้วก็ให้
จ้าแม่น
ท่านใดที่มาชมบารมีปู่แล้วก็สิได้โชคได้ลาภไปสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ค่าเหมารถอีหลี
เพราะว่า เพิ่นก็เห็นอยู่ดูอยู่ค่ะ เห็นบ่อยอยู่ค่ะ ที่อยู่องค์ท้องปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะ
งามเพิ่นเฮ็ดงามงาม
เอฟ ซีสายบุญมาส่องก็เห็นอยู่ค่ะ
คือบูรณะใหม่เพิ่นว่าบูรณะแฮ่งยากกว่าเฮ็ด
จ้า
แตงโมพารวยก็สิส่องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
บูรณะ บูรณะใหม่ก็แฮ่งยากกว่าเก่าเพิ่นว่า
เพิ่นสอนพญานาคนี่แหม่เพิ่นจังไดเพิ่นเฮ็ดได้คักได้แน่แท้สันเด้อเด้อนี่
สวยไหมคะสวยไหมคะ
ฝีมือแหม่
แต่ว่าเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยสายบุญเพิ่นว่าตะกี้เป็นสีได้เงินของเจี๊ยบประจันว่า
เออเปลี่ยนไปแต่แต่สีเป็น
ตะกี้เป็นมันมองสีบัวของปู
แต่กี้แต่กี้มันเป็นสีอะไรกัน
อามาเห็นหน้าผู้งามผู้งามเนาะ
โอ้ยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ตัวจริงงามกว่าตัวปลอมแม่นบ่
เออมื้อวันที่หกวันที่หกนะแม่วันที่หกมานะแม่เด้อ
ยังว่าแม่เบิ่งก่อนเด้อล่ะคันว่าแม่รับปากว่าสิมาหาบ่ได้มามันสิคือแม่จวนนะ
โอ
เออแม่เบิ่งก่อนเด้อ
้
จะมาห่วมกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่แม่แม่
คันมาแม่ก็สิมาฟ้อนอยู่พี่ล่ะ
จังไปมามันจังสิมันจังสิได้บุญนะแม่เนาะ
จ้ามาแม่ก็สิมาฟ้อนอยู่พี่ล่ะ
เออ อ่ามีโรงทานด้วยนะมีโรงทานด้วยนะ
ค่ะลงท่านหลายอยู่ค่ะลงท่านหลายแต่ค่ะพูดแล้วก็เสนอเขามา
จ้า
ค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ มือวันที่หกค่ะ วันที่หก เอฟ ซี สายบุญ ที่อยากมาร่วมงานเนาะค่ะเนาะหรือกะประชาสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะใครอยากมาเฮ็ดโรงทานค่ะ วันที่หกค่ะ
มาร่วมงานกับแม่ครูหอมหวน
หรือผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อค่ะ โอ้ยสร้างโทษหลายๆเด้อ <laughs> อันค่ะ ค่ะหรือผู้ใดอยากร่วมถวายพวงมาลัยก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อค่ะพวงมาลัยค่ะ เอฟ ซี สายบุญอยากร่วมถวายพวงมาลัยหรือจะมาเฮ็ดโรงทานก็เชิญได้เนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมก็สิมาส่อง ท้ององค์ปู่พระสังกัจจะไอ้ท้ององค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี สายบุญ ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ สี่ท่านใด ก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะหรือคอมเมนต์มาได้ค่ะ ว่าองค์ปู่ที่ท้ององค์ปู่พญานาคนี่ ก็ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี อยู่บ่อยๆค่ะ สาธุสาธุเนาะขอให้ปู่โปรดภัยลูกหลานค่ะ ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานค่ะ ให้ เอฟ ซี เขามาชมมาฟังแล้วก็ให้เพิ่นเห็น ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ยแตงโมพารวยก็ลืมหมวกแดดก็ร้อนเนาะค่ะเนาะค่ะ
อยู่แล้วนะไปแล้วมาละข้าง ถ้าผู้ใดมากองเสือกให้สร้างของหน้าหลุดแล้ว
แตงโมค่ะ
เมื่อกี้เดินไปยังไม่หลุดเลยอ่าก็เลยบอกคนเฉยๆหรอกเดี๋ยวคนจะถามหา
แตงโมสะดุดหลายรอบแล้วมื้อนี้จัก
เพิ่นปรับ
อ่ามีหอระฆังนะคะมีหอระฆัง
เพิ่นสิปรับเป็น โอ้ เยี่ยมใจหลายเนาะบัดนี้ อิหยังก็ได้เดี๋ยวไป
อ่าแม่แม่ทางคนกำลัง ทำงานอยู่เล่งใช้วันที่หกพี่น้อง เอฟ ซี เล่งใช้วันที่หกนะคะ
วันที่สามสิบนะครับเด้อ
เออสวยมากค่ะสาธุ
ดูเฮา
นะคะ
เอฟ ซี ก็ส่องเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ
สร้างกำลังเร่งนะครับกำลังเร่งแต่มืองานสร้างฝันดีบ่เนาะสร้างมาปลูกกระเบื้องครับ
นี่จะมายิ้มแย้มนะ
อ่าเขาได้ฝันบ่ครับ โอ้ครับ
เป็นผู้หนึ่ง ใช่ไหมตา ว่ามีติดขึ้นกัน เดี๋ยวมึงนะ
เจี๊ยบหลงคนนะครับวัน
แต่เราคนเราคนใส่กันตายกัน โอ้ เออ
ค่ะกับ เอฟ ซี สายบุญท่านใดสนใจอยากบูชาปู่องค์ปู่อยากสั่งจองปู่สังกัจจาย ก็ทักแชท add ไลน์มาได้เนาะค่ะเนาะค่ะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ
ตอนเช้าๆนะครับสักประมาณสี่โมง
บรรยากาศ
กับหาโมง
เดี๋ยวก็จะพาไปหาเสี่ยจวน นะคะเสี่ยจวนมานั่งเรียกมือนี่มาเรียกแตงโม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแอดจะพาไป คุยกับเสี่ยจวนนะคะ
โอ้ยูทูบเบอร์ใหม่ครับ
มามามาเดี๋ยวจะพาไปหาเสี่ยจวนยูทูบยูทูบเบอร์ใหม่ก็มีเป็นไรค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ ในเนาะ เอฟ ซี เห็นตัวใดเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี สายบุญค่ะ
เสียงวันวันไปเสียงวันไป
ค่ะ
วันไปครับ
แตงโมพารวยก็ สิพาไปสัมภาษณ์เสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะค่ะจึงได้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะค่ะสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆค่ะ ค่ะไปติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ คลิปก็ได้จบลงแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมพารวยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะ แตงโมพารวยก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้เงินไหลนองทองไหลมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ เอฟ ซี สนใจเนาะค่ะเนาะค่ะ สนใจบูชาค่ะช่วงนี้ ไอ้แม่ครูก็ได้ เฮ็ดเหรียญองค์ปู่พระสังกัจจายน์ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากบูชาอยากสั่งจอง ก็ฟ้าวๆเด้อค่ะเด้อฟ้าวสั่งจองไว้ค่ะ เพราะว่า เหรียญเฮ็ดขึ้นมาบ่หลายค่ะ ปู่ก็กำลังสวดอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ รอปู่สวดเสร็จแล้วเหรียญมาแตงโมก็สิได้ แจ้งให้ เอฟ ซี สายบุญเรารับทราบค่ะ ว่าเหรียญมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโม ก็สิ เอา รายชื่อที่สั่งจองไว้จดไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดก็ แตงโมก็สิขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมพารวยขอกราบสวัสดีค่ะ